คลิปนี้เราจะมากินไอติมจิ๋วทุกคนกลับมาอีกแล้วนะสำหรับไอติมจิ๋วสีฟ้า สีเหลือง สีขาว สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีม่วง มีทั้งหมด 6 ชิ้นในวันนี้ อันนี้นะครับผมก็ไปซื้อมาจากในงานนะฮะ เป็นเหมือนมาออกบูธเนาะที่ฟิวเจอร์รังสิตก็ไปเจอมาแล้ว ก็แบบเฮ้ย มันต้องทำอีก นี่ เราเคยทำคลิปไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำกันอีกรอบหนึ่งนะสำหรับไอศกรีมจิ๋วแบบนี้หอม เฮ้ยไอติมจิ๋วสีเขียว ดูดิดูความวุ้งวิงน่ารักเห็นไหมอ่ะ อันนี้เราซื้อมากี่บาทนะเบล60ไหม อันนี้นะซื้อมา60 บาทนะ นี่ สีเขียว เราแบบแกะทีเดียวให้หมดก่อนเลยไหม ก่อนจะกินเดี๋ยวเราจะแกะให้หมดก่อนเลยนะ เพื่อที่จะได้กินทีเดียว <laughs> สีม่วง แกะไม่ออก สีม่วงอุ้ยสีม่วงก็น่ากิน <laughs> สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าสวยมากบอกเลยทุกคน นี่ผมชอบสีฟ้ามากเลยเฮ้ยดูดิ ดูสีมันดิเฮ้ยน่ากินมากมาดูสีเหลือง เฮ้ย สีเหลือง สีชมพู เฮ้ย สีชมพู สีเดียวกับเสื้อไหมเนี่ย และก็สีขาวนะทุกคน <laughs> สีขาว สีขาว เบลกินไหม เบลสักสีไหม ถ้าให้ผมเดานะผมว่ารสชาติก็คงเหมือนกันหมดแหละนะ แต่ว่านี่เราจะมากินไอติมจิ๋วแบบจินตนาการกันดูไหม <laughs> อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่านะ นุ่ม นุ่ม นุ่มมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอร่อย เฮ้ย มันนุ่มแบบละลายเลยอะละลายในปากเลยอะเฮ้ย มันคืออะไรอะบลูเบอร์รี่หรือเปล่านะ ผมว่ารสชาติเนี่ย เหมือนกัน เป็นเหมือนแบบน้ำตาลอะแต่มันนิ่มมากเลยอะ เฮ้ย ดีว่ะ ทุกคนอร่อย เนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบแข็งๆนะแต่คืออันนี้มันนิ่ม ไอติมสีขาวส่วนใหญ่เป็นรสอะไรอะมะนาวไหม หรือว่าไอติมรสกะทิอะไรเงี้ย นุ่ม ฟินๆเลยอะทุกคน เหลือสองสีละ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลือง ดูดิโอ๊ยมียืดได้ด้วยเหรอเนี่ย อ้าวอันนี้ไม่ยืดอันนี้มันยืดๆเหรอ หรือว่ามันคล้ายๆโรตีสายไหมหรือเปล่า มันกับฟินอ่ะคนอร่อยมาก นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ เขาไม่หมดปากอยากให้กินขนมอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว